คู่รักดาราตอบชัดไม่หวั่นอาถรรพ์7ปี เผยสาเหตุยังไม่แต่งงาน เป็นอีกหนึ่งคู่ที่มักจะเสิร์ฟโมเมนต์หวานๆชวนอิจฉาตลอดสำหรับคู่นักแสดงสาวชาวเกาหลีซอจียอน และนักร้องหนุ่มฮั่น ที่กว่าจะได้ใช้สถานะแฟนใช้เวลามานานกว่า 2 ปี และจนถึงวันนี้ ทั้งคู่ก็คบกันเข้าปีที่ 6 แล้ว เมื่อไหร่จะมีข่าวดีสละโสด ล่าสุดคู่รักฮั่นจียอนควงกันออกงานอีเวนต์พร้อมอัปเดตความรักให้ฟังว่าคบกันจะ 6 ปีแล้วมีเรื่องให้ปรับกันอยู่เรื่อยๆ ไม่มีอะไรเข้ากันได้ทุกเรื่องอยู่แล้ว ส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ทุกคนน่าจะมีประสบการณ์ อะไรที่มันไม่เป็นเรื่องมันก็จะไม่เป็นเรื่อง ยกตัวอย่างเรื่องการกินข้าว ใกล้จะ 7 ปีแล้วถามว่ากลัวไหมกับอาถรรพ์เลข 7 ด้านจียอนตอบว่ายังไม่ถึงไง แต่ถามว่าเชื่อไหมนี่เป็นคนเกาหลีค่ะ ด้านฮั่นตอบว่าไม่ค่อยครับ ผมเชื่อตัวเองมากกว่า ส่วนจียอนดูดวงก็มีบ้าง แต่ก็ไม่มีอะไรไม่มีใครทักไปในทางที่ไม่ดี ส่วนฮั่นเองก็มีทักว่าให้แต่งเมื่อไหร่ มีลูกในปีไหน แต่ผมรู้สึกว่าเรื่องพวกนั้นมันเป็นเรื่องของเรา หมอดูที่ดูให้ก่อนหน้านี้2คนแล้ว เขาบอกว่าเราจะได้แต่ง คือเขาพูดเมื่อ2ปีที่แล้ว แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้แต่ง ซึ่งผมก็มีความรู้สึกว่าก็เป็นที่ตัวเราอยู่ดีนั่นแหละ